เมื่อพูดถึงบริการรถโดยสารสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถตู้ รถแท็กซี่ หรือรถจักรยานยนต์รับจ้าง พวกเขาเหล่านี้ล้วนต้องให้บริการที่ดี มีคุณภาพ ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการทุกคนครับ
กรมการขนส่งทางบกกำกับดูแลการให้บริการรถโดยสารสาธารณะลงพื้นที่ตรวจสอบการให้บริการป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายหรือฉวยโอกาสเอาเปรียบประชาชนอย่างต่อเนื่องและเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้ประชาชนสามารถแจ้งพฤติการการกระทำความผิดของรถโดยสารสาธารณะตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกโดยผู้แจ้งจะได้รับส่วนแบ่งค่าปรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังหักเงินนำส่งรายได้แผ่นดินแล้วโดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ส่งหลักฐาน เช่น ภาพหรือวิดีโอคลิป ต้องบันทึกการกระทำความผิดที่ชัดเจน วันเวลา สถานที่เกิดเหตุ รายละเอียดรถ ทะเบียนรถ เพื่อให้ติดตามได้อย่างรวดเร็ว สอง เมื่อรวบรวมหลักฐานครบถ้วนแล้ว แจ้งข้อมูลได้ทุกช่องทางรับเรื่องร้องเรียน สาม ผู้แจ้งจะรับข้อความ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการรับแจ้งเรื่องร้องเรียน สี่ กรมการขนส่งทางบกจะดำเนินการตามกระบวนการสืบข้อเท็จจริง โดยเรียกตัวผู้ถูกร้องเรียนมารายงานตัวและสอบสวนจนได้ข้อยุติ โดยจะมีการแจ้งความคืบหน้าให้ผู้แจ้งทราบทาง เอส เอ็ม เอส เป็นระยะจนกว่าจะได้ข้อยุติ ห้า การรับเงินส่วนแบ่งรางวัลนำจับ ผู้แจ้งจะได้รับหลังจากที่มีการเปรียบเทียบปรับผู้กระทำผิดแล้ว โดยจะโอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีตามที่มีการแจ้งไว้
พบรถโดยสารไม่ปลอดภัย หรือการใช้รถส่วนบุคคลมาให้บริการผิดกฎหมาย แจ้งข้อมูลมายังกรมการขนส่งทางบกได้ทันที เพื่อร่วมกันสร้างมาตรฐานการให้บริการรถโดยสารสาธารณะไปด้วยกันครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม